สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋ก็นำกระเป๋าเดินทางหนังจระเข้ไซส์ใหญ่มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดี แต่ว่ากว่าจะมีของมาก็ใช้ระยะเวลาในการรอคอยนานมากค่ะพี่ๆค่ะ เพราะว่าผลิตจากจระเข้ตัวใหญ่มากเอาดูคือจระเข้ตัวนี้อายุแบบอย่างน้อยๆนะคะ อย่างต่ำๆนะห้าปี ใหญ่กว่าน้องเอเยอะเลยนะคะ แล้วก็สเกลของหนังกล้ามเนื้อกระดงกระดูกเนี่ยสวยแล้วก็ชัดเจนมากพี่ๆค่ะ และที่สำคัญราคาจากน้องเอนะอืมถูกที่สุดค่ะคุณหมอนค่ะ ขอราคาหน่อยนะคะ เอาละค่ะพี่ๆค่ะน้องเอเริ่มต้นที่สีดำนะ เดี๋ยวจะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับตัวนี้กระเป๋าเดินทางไซส์ใหญ่หนังจระเข้ขนาดกว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว กว้าง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ส่วนสูงจะอยู่ที่ สิบสองจุดห้า นิ้ว ความหนาด้านข้างจะอยู่ที่ สิบจุดห้า นิ้ว อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมมากค่ะ อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยม ยอดนิยมของจระเข้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ เอาแค่แคนวาสก่อนเนาะ เฉพาะแคนวาสนะคะ ราคาเนี่ยฟาดเข้าไป หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าเป็นหนังจระเข้อืม พี่ๆค่ะ ในเมืองไทยเนี่ยน้องเอ๋ว่าถูกที่สุดแล้วล่ะ ที่ต่างประเทศหาได้หรือเปล่านี่ไม่รู้นะ จระเข้ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย <laughs> นะคะ อันนี้อยากให้ดูหนังจระเข้ หนังจระเข้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสองพัน กว่าบาทนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้าเป็นจระเข้ อันนี้ถือว่าถูกนะ อ่า แต่พี่ๆดูดิ ดูหนังดิ พูดก็พูด <laughs> จากประสบการณ์น่ะ มัน มันแบบ คือมันก็ต้องบอกว่าหนังของเราอะ ดูดิ ดูหนังของเราดิ สวยมากอะ พี่ๆค่ะ อันนี้เราก็มาเช็คราคงราคากันสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าน้องเอ๋เนี่ยจะต้องส่งสินค้าสวยหรูเลิศอลังการให้กับพี่ๆเนาะ อ่า ในราคาแบบสุดคุ้มเนี่ยให้พี่ๆได้ตัดสินใจนะคะ แล้วงานของน้องเอ๋เนี่ยเวลาพี่ๆใช้นะคะ ก็จะมีความโดดเด่นมากๆเลยหรูหราอลังการมากๆ ทำให้การเดินทางของพี่ไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ไม่ว่าจะไปในประเทศไทยหรือไปต่างประเทศ รับรองได้เลยว่า คนที่พบเห็นน่ะ ทุกคนจะต้องหันมามองอย่างแน่นอน เพราะว่าไม่เหมือนใครจริงๆนะคะ พี่ๆค่ะ ราคาก็เห็นกันแล้วเนาะ แล้วก็ราคาพิเศษจากน้องเอ๋เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น อ่ะ พี่ๆดู หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท ดูด้านหน้าก่อน หัวกะโหลกใหญ่สวยมาก สีดำ สเกลหนังนะคะ ทุกปุ่มนะคะ กระดูก กระดูกทุกปุ่มเป็นไง สวย perfect มากนะคะ นี่คือด้านหน้า ด้านหน้าเราไล่มาที่ก้นกระเป๋า โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารมากเลยอะค่ะ ทุกคนคะ สุดยอดมากนะคะ ไล่มาที่ด้านหลังจระเข้ตัวนี้ค่ะ ความยาวเนี่ย เออ เผลอๆเลย สามเมตรด้วยนะ <laughs> ใหญ่จริงๆค่ะ ใหญ่มากนะคะ เอ่อ นานๆจะได้มีมาสักทีนึง รูดซิปเลยค่ะ มาดูด้านในกัน แล้วพี่ๆดูด้านในน้องเอ๋ก่อนนะ ซับในผลิตจากหนังวัวแท้ งานตัดเย็บด้านในเนียบที่สุดนะพี่ๆค่ะเฉพาะค่าซับในเนี่ยพี่ๆลองซื้อกระเป๋าไซส์เดียวกันกับน้องเอ๋นะคะ แล้วซื้ออ่าเฉพาะค่าซับในเนี่ย มูลค่าเนี่ยเกิน ห้าพัน บาทเลยนะ เฉพาะค่าซับในแล้วก็จระเข้ตัวเนี้ยเอาจริงๆแค่มูลค่าอาหารก่อนนะ แค่อาหารอย่างเดียวเกินหมื่น เกินหมื่นแล้วน้องเอ๋ขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทช่างเป็นราคาที่สุดแสนจะคุ้มค่าที่สุดเลย สนใจสีดำทักมาหาน้องเอ๋นะคะอ่าน้องเอ๋มีสองสีให้เลือก น้องเอ๋มีสองสีให้เลือกมีสีดำแล้วก็สีน้ำตาล ถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยค่ะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ น้องเอ๋ใจดีมาก อยากจะขอข้อมูลเพิ่มตรงเพิ่มเติมอะไรก็ทักกันเข้ามาได้เลยแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ไปนะคะ ช่วงเทศกาลวันหยุดก็จะเริ่มหลั่งไหลกันเข้ามาแล้วนะคะ พี่ๆขาช่วงปลายปีเนี่ยไม่ว่าจะเป็น ฮาโลวีน วันหยุด นักขัตฤกษ์อีกหลายวันช่วงปลายปี ลอยกระทง คริสต์มาส ปีใหม่ยาวไปถึงนู่นตรุษจีน อ่ำ วาเลนไทน์โอ้โห เทศกาลกำลังจะหลั่งหลั่งไหลเข้ามาวันพิเศษวันสำคัญ ทีเนี้ยพี่ๆก็จะได้มีโอกาสเดินทาง เที่ยวทั่วไทยเที่ยวไกลทั่วโลก นึกถึงน้องเอ๋นะคะ รับรองเลยว่า น้องเอ๋จะส่งกระเป๋าสวยๆไปให้พี่ๆไว้ใช้งานนะคะ งานผลิตใหม่เอี่ยมใหม่กริบเลยนะคะ มาดูกันที่สีน้ำตาลสวยมากที่สุดเลย พี่ๆขานี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางไว้บวกเพิ่มนะคะ และน้องเอ๋มีของแถมให้สองชิ้นนะคะ ช่วงนี้ก็คืออ่าปลอกไฟแช็กหนังงูแล้วก็พวงกุญแจหนังปลากระเบนนะคะอ่ะดูได้เลยค่ะ พี่ๆดูด้านหน้าค่ะ สีน้ำตาลช็อกโกแลตหนังอ่ะสวยมากเลยอ่ะ เปิดดู เปิดดู ในเว็บไซต์ จากประสบการณ์แค่เห็นแป๊บเดียวรู้อยู่แล้วนะคะ จากประสบการณ์หนูบอกเลยว่าของหนูสวยไม่เป็นสองรองใครพี่พี่ขาเรื่องสวยเรื่องสีฉ่ำเห็นไหมความฉ่ำแล้วดูดิขนาดก้นกระเป๋าเนี่ย วางกลางลำตัวจระเข้ตัวใหญ่มหึมาให้กับพี่ๆขนาดเนี้ย จริงๆ สวยไม่เป็นสองรองใครจริงๆนะพี่ๆขาเนี่ยโอ้โหหนังอ่ะจระเข้ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ปกติจะต้องมีแผลลึกมีแผลยาวนะ แต่ของน้องเอ๋ไม่น้องเอ๋คัดแบบจระเข้แบบ จระเข้ตัวใหญ่สวยอลังการอ่ะแล้วผิวสวยอย่างกับนางงามอ่ะถ้าเปรียบเทียบกับคนนะคะผิวสวยอย่างกับนางงามเลยค่ะ ที่จัดให้กับพี่ๆเนี่ยหนึ่งห มื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะวัยรุ่นขาและดูด้านในซับในผลิตจากหนังวัวแท้สีน้ำตาลความคุ้มค่าความหรูหราความแข็งแรงทนทานเนี่ยก็ใช้งานได้เป็น ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอย่างต่ำใช้คำว่าอย่างต่ำถ้าใช้งานสมบุกสมบันก็เกิน ยี่สิบ ปีอยู่แล้วนะคะพี่ๆขาจริงๆหนังเขาก็ยังใช้ได้ต่อแต่ความสวยหรือว่า ความสดใหม่อาจจะไม่เท่ากับตอนแรกมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ใช้หนังไปสิบปียี่สิบปีก็มีแต่คนพูดว่าโอ้โหยังสวยใหม่อยู่เลยพี่ๆต้องได้สัมผัสนะคะแล้วจะเข้าใจเลยว่าทำไมหลายๆคนทั่วโลกถึงนิยมสะสมหนังจระเข้เพราะว่ามันไม่หลุดลอกล่อนง่ายๆแล้วมันแข็งแรงนั่นเองอีกหนึ่งรุ่นที่น้องเอ๋จะให้ชมค่ะ ไซส์เล็ก จะเป็นกระเป๋าเดินทางไซส์เล็กอ่าตัวเนี้ย เห็นไหม มีให้เลือกสองสี มีให้เลือกสองสีค่ะตัวเนี้ยพี่ๆก็ถืออวดถือโชว์นะคะเล็กลงมาหน่อยถ้าไม่ได้จุของเยอะขอแนะนำใบนี้นะคะอ่าถืออวดถือโชว์ถือใช้งานได้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้ได้สบายมีสีดำแล้วก็สีเทาช่างสวยและเรียบหรูและดูดีมากเลยค่ะ ใบนี้เนี่ยกว้าง สิบห้าจุดห้า นิ้วนะคะกว้าง สิบห้าจุดห้า นิ้วสูง สิบสี่ สูง สิบสี่ หนา แปดจุดห้า ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทค่ะโอ้โห เชื่อเถอะว่าราคาจากน้องเอ๋เนี่ยถูกที่สุดแบบหาที่ไหนไม่ได้แล้วถ้าเป็นกระเป๋าสวยใหญ่อลังการขนาดนี้พี่ๆดู ความสวยหัวกะโหลกซะก่อนอือหือหัวกะโหลกคือแบบว่าชัด สเกลกระดูกอือคือชัดไม่มีรอยถลอก ดูดูเลยพี่ๆดูเลยจระเข้ตัวใหญ่ขนาดนี้มันยากมากเลยนะคะที่จะหาหนังได้สวยแล้วไม่มีรอยแผลอย่างเงี้ยมันยากมากเลยค่ะอ่ะแต่น้องเอ๋ก็หามาได้นะคะพี่ๆขาดูด้านหลังเนี่ยดูใกล้ๆช้าๆชัดๆนะคะใบนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้นในคลิปนี้นะพี่ๆน้องเอ๋มีให้พี่ๆชม สองไซส์ด้วยกัน สวยทั้งคู่เลยหรูหราอลังการโดดเด่นทั้งคู่เลยนะคะพี่ๆขาสนใจเนี่ยทักมาหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะของแท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์สวยโดดเด่นไม่เหมือนใครหรูหราอลังการ ชนิดที่ว่าไปไหนบนโลกใบนี้น้องเอ๋ก็ไม่ทำให้พี่ๆผิดหวังในเรื่องของความโดดเด่นลูกค้าที่รับกระเป๋าของน้องเอ๋ไป ประทับใจแบบนี้แบบที่น้องเอ๋พูดอย่างนี้ถืออวดถือโชว์การสนั่นหวั่นไหวทั่วเมืองไทยและหลายประเทศทั่วโลกถือไปไหนก็มีแต่คนหันมามองกระเป๋าน้องเอ๋เนี่ย ลูกค้าเกือบทุกท่านนะคะส่วนมากเลยคือนำไป ไปไปใช้ไปอวดไปโชว์ค่ะเอ่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันก็เยอะแต่ถ้าถือออกงานแล้วเนี่ยกระเป๋าน้องเอ๋เนี่ยโอ้โหโดดเด่นอลังการมากนะคะพี่พี่ขานี่ใบเนี้ยเวลาไปตัดสายให้พี่หน่อยเวลาไปพบปะคนเยอะๆนะคะพี่ๆขาใส่ของเยอะๆใบนี้พกไปเนี่ยอลังการถึงขีดสุดมากเลยพี่ๆดูสีเทานี่ช้าๆชัดๆงานพรีเมียมงานพรีเมียมสุดๆส่งให้พี่ๆไปแล้วพี่ๆแบบอื้อหือถือไปเนี่ยเชื่อไหมคะว่าไปหาเพื่อนเพื่อนก็ต้องแบบกรี๊ดสลบอะค่ะเพื่อนก็จะแบบ อุ๊ยซื้อมาจากที่ไหนอย่างนี้ นะคะน้องเอ๋อยากให้พี่ๆแบบ อยากได้อยากให้พี่ๆได้ลองสัมผัสรับรองได้เลยว่าพี่ๆจะชอบอย่างแน่นอนนะคะ ดูด้านในสีเทาค่ะ ไม่รู้จะหันซ้ายหรือหันขวานะน้อง น้องอยู่สองฝั่ง อ่า นี่ค่ะ ด้านในสีเทาสวยตาแตกมากนะคะก็จะมีไซส์ใหญ่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ไซส์เล็กนะ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทสวยหรูหราอลังการที่สุดเลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋นะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ